อ่ะอันนี้ก่อนจะไปมีอีกหนึ่งมีเซอร์ไพรส์อีกหนึ่งอย่าง
ฮะ
งง อย่าง
งงโอ้โห
โอ้ยพี่ตุ้ยจำได้ว่าตลอด5 ปีที่ผ่านมาพี่ตุ้ยทำงานไปกี่งาน
โอ้โห หาว่ากินข้าวอะไรเมื่อวานยังจำไม่ได้เลย
ใช่ไหม
เออใช่
แต่มีคนกลุ่มหนึ่งจำได้ครับ
จริงไหมฮะ
เขาได้ทำสิ่งสิ่งหนึ่งขึ้นมาที่จะเพื่อที่จะเซอร์ไพรส์พี่ตุ้ยวันนี้
อืม
ตลอดเวลาตั้งแต่ออกจากบ้านออกมาจนถึงวันนี้ งานทุกงาน
อืม
รูปเกือบทุกงาน 4,000 กว่างาน
4,000เลยเหรอ
ตลอดระยะ5 ปี
มันทำอะไรนักหนาวะทำไมมัน
นี่
4,000เลยเหรอ
ทุกคนเขารวบรวมมาให้พี่ตุ้ยวันนี้
จริงเลย4,000 เลยเหรอ
จริง นะขอเชิญพี่จิ๋วครับเป็นตัวแทน มอบของรางวัลนี้ให้กับพี่ตุ้ยด้วย
อ๋อ โอ้โห
นี
เท่
่ ขอเชิญช่างภาพร่วมกัน ได้ที่เวทีใหญ่ เป็นความรักของแฟนคลับจริงๆครับที่มีให้พี่ตุ้ยเดี๋ยวเปิดดูกันคร่าวๆดีกว่าเปิดดู เห็นถ้าดูข้างๆนะครับตามสีเนี่ยจะเป็นสีของแต่ละปีใช่ไหมจีไม่ได้ เป็นสีของแต่ละปี
อ๋อ โอ้โห
ผมต้องหาหน้าแรกก่อน เยอะเยอะ
นี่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 
นี่ อัน นี้คือตารางงานของพี่ตุ้ย
นี่พี่ตีแกลงหนังสือเลยเนี่ยพี่ตีอ่ะ
อาทิตย์แรกหลังจากออกจากบ้านหลังจากเป็น winner ของเรา
ขนาดนั้นเลย
ใช่เขาแล้วเขามีอย่างนี้ทุกวัน ตลอดระยะเวลา5 ปี ในหนังสือเล่มนี้ครับ เขารักคุณจริงๆนี่ดู
วันที่19โพไซดอนเฮ้ย
ไม่ใช่
ไม่ได้ไปบ้า
<laughs> นะครับก็เอาเป็นว่าเกียวขอเป็นตัวแทน อะไรดีล่ะ <laughs> ดีใจดีใจดีใจประทับใจจริงๆอยากให้คุณอยากให้พี่ตุ้ยเปิดดูเปิดโชว์หน่อยนะ
เปิดเลยฮะ
เปิด
อ๋อเปิดหนังสือนะ
ถาจะดูอย่างอื่นดูในนี้ดูในนี้มีเดี๋ยวมีให้
โอเคโอเค้ โอ้โห กินเปิดกินเปิดเปิดเปิด
นี่นะครับ
พี่ถือให้
ตั้งแต่สมัยนู้น <laughs> ตั้งแต่สมัยนู้น
เอ๊ เอาดิ
นี่แล้วมีงานอย่างนี้ทุกอาทิตย์ครับไม่ว่าคุณจะไปที่ไหนทำอะไร
โอ้โห
เขาทุกคนจ้องมองและคอยตามและคอยเก็บภาพความประทับใจนี้ให้คุณตลอด แม้กระทั่ง
อ๋อไดน้องไดเรา น้องแต่เรา
ปี 2007 งานทุกงานที่คุณไปทุกอย่างเขาบันทึกไว้หมด
อ๋อ
นี่
โอ้ยโอ้ย
โอ้โห อันนี้คุณเล่นเรื่องอะไรครับ
นี่ไง
ถ่ายสกู๊ปฟันเทเชีย
ดิมเวอร์
ตอนนั้นผมยังไม่เกิดเลย นะ มีรูปนี
เฮ้ยกระแตเฮ้ย
่ เลิศไหมกระแตเลิศไหม
โปรโมทหนังเรื่องก่อน เดินแบบนี่เดิน
ขำอะไร
แค่แกถามกระแตเล่นไหมเขาก็ หัวเราะดิ ด้ามีฮอนด้าด้วยเฮ้ยพี่ตุ๋ยมีฮอนด้าด้วยพี่
ไหน หายไปแล้ว
ช่างมาเถอะ
นี่แหละครับคือความรักที่เขามีให้
น้องนุ้ยสุจิลา
มีเยอะมากครับคุณ
โอ้ยน้องฝนน้องฝน
นี่
เอ้า เมียพ่อเมียพ่อผมเมียพ่อ
ลูกกตัญญู แม่ พูดให้งงทำไม นะครับ มีรูปคอนเสิร์ตทุกอันครับ
เฮ้ยน้องจ๊ะน้องจ๊ะน้องจ๊ะ
นี่
เฮ้ย
มีผัวแม่ไหมใครพูด
ใครนะใครนะ
มีถามมีรูปผัวแม่หรือเปล่า
เจ๊อ้อยเนี่ย เดี๋ยวก่อน เขาเอามาลงทันหรือเปล่าเจ๊ ถ้าทางจะเลยเล่มนี้ว่ะ
ผมมาดูหลังๆนี้ดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ย
นี่ล่าสุดนะ ชื่นก่อนจะล่าสุด
ชื่นชื่นชื่น
ชื่นชีวานาวี นี่นะครับคือความรักที่ทุกคนอยากจะบอกคุณเสียงปรบมือให้กับพี่ตุ้ยด้วยครับ
เอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับน่ารักมาก
ครับผมอุ้ย
โอ้ยดีนะอุทานออกมาเลย
อยากได้ไหม ติดตามเดี๋ยวเขามีให้จับจำหน่ายกันแน่นอนนะครับช่วงนี้กีก็ขอ ขอบคุณทุกคนแล้วกันครับทางพี่ตุ้ยด้วยขอบคุณพี่ตุ้ยขอบคุณแฟนคลับทุกคนขอบคุณ ทีมงานทุกคนรวมถึงนักดนตรีด้วยนะครับวันนี้ก็สนุกมากๆแล้วก็ขอให้ความรักที่ทุกคนมีให้พี่ตุ้ยนะครับมีแบบนี้และยิ่งยืนตลอดไปขอบคุณครั
เชยโย
บ
ขอบคุณครับขอบคุณกิตครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณแบงค์ครับเป็นอีกครั้งขอบคุณทุกคนครับกลับบ้านสวัสดิภาพครับเจอกัน นี่แหละก็